วันนี้เราจะมา อันนี้ลูกงานกันนะคะ แต่ลูกมันนะคะยังอยู่ในท้องมันอยู่เลย แล้วก็จะมาทำคลอดลูกมันนะคะ นี่ ดูนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ
ไหนดูซิดูซิ
นี่เนาะแล้วก็เรามีแมวด้วยนะคะ
อืม
มีแมวสองตัว แล้วก็นี่เห็นไหมคะลูกมันจะเอาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ให้แม่ทำนะคะ
อืม
แล้วหนูก็ ทำอะไรให้แม่ตัดอะไรอันนี้ให้แม่นะคะ เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนั้นแล้วแม่ก็นั่งตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แม่
เหรอคะ
เนี่ยมันก็เหมือนจะท้องอะมันท้องใหญ่ โอ้ดู พ่อไปจับท้องมันทำไม มันท้องอยู่เด้อ ออกหลายตัวแล้วค่ะ
ตอนนี้ออกได้10ตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังออกไม่หมด
อย่าถีบลูก ปวดออกเลย
อืม
ถีบลูกทำไม เข้าไปลูกเข้าไป
อืม
เข้าไปเลย นี่นะคะพ่อก็ช่วยเราทำนะคะ
อือฮึ
นี่เห็นไหม
ไหนคะไหนคะ
ตะกล้องดูนี่ตะกล้องตะกล้องดูตะกล้อง
คะ ค่ะ
ไหนมันกัดตีนแม่นะ ตีนอ้ว ลูกทำลูก ลูกเข้าไปปะ
โอ้ ยังเหลือประมาณกี่ตัวคะน่ะ
หลายตัวเลยค่ะ
อืม
ยังไม่ออกหมดเลย แล้วก็เอาออกยากเลยนะคะ
ทำไมคะมันเป็นยังไงคะ
ขอผ้าหน่อยค่ะ ผ้า แม่เช็ดไหม มันเลือด
เช็ดค่ะ
ตัวไหน
ตัวไหนก็จับเลยค่ะ
ตัวเนี้ยเลือดน่ะ เลือดตรงเนี้ยน่ะกับตรงเนี้ย
อืม
อย่าไปจับมันกำลังกินนม
ให้มันกินนมเสร็จก่อนนะ
ค่ะ
ให้มันกินนมเสร็จก่อนนะคะ
ถ้ามันกินนมมันก็มีแรง
อ้าวอ้าว อ้าวตัวนั้น
ดูดเป็นแทบหมดเหลืออีกสองตัวสามตัวน่ะ
ตัวนี้มาหาพี่มาตัวนี้มาหา
เหลือสามตัวท้าย
อ๋อเดี๋
พี่มา
นอกนั้นดูดเป็นหมดแล้วล่ะ
ยวน้องเหมยเอาใส่เต้าเลยลูกอืม
นี่นะคะเดี๋ยวพี่นะ จะเรียกตัวนั้นมาใกล้พี่นะ
ดูดเป็นหมดแล้วเหลือสามตัวน่ะ
มา นี่หน่อยมานี่หน่อย มาแน่มาแน่ มาแน่หน่อยค่ะมาแน่หน่อย มาแน่หน่อย
จะไปดูดต้นหลังเขาอะ จับเข้ากันจับไม่ได้
อ้าว อ้าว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 
อ้าวอ้าวอ้าวหมูใครคะเนี่ย
หมูเองหมูหนูเองค่ะ
สวยมากเลย
วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เราหนูนะคะ จะ แม่นั่งตรงนั้นก่อน แม่นั่งตรงนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวหนูอ่ะจะเช็ดมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
วันนี้แค่ สวัสดีด้วยนะคะ
แม่นั่งตรงนี้นะแต่หนูนั่งตรงนี้เพราะหนูจะเช็ดมัน
ค่ะ อืม
ตัวมันสกปรกค่ะบ๊ายบาย